อันนี้เมนูใหม่
โอ้โหน้ำพริกปลาระเบิด
เพิ่งทำได้ประมาณ1 อาทิตย์แต่ออเดอร์วันหนึ่งนะเป็นพันๆถุงอันเนี้ย
เนี่ยนะฮะ
เมนูนี้ไม่มีใครเหมือน
โอ้โห
เชื่อได้เลยในประเทศไทยนี้ยังไม่มีใครขาย
ครับ
อันนี้เป็นเมนูที่สร้างชื่อเสียงให้พี่ญาเลยนะ
เนี่ยนะฮะ
ของเราน้ำพริกเน้นอะไรรู้ไหมเน้นถึงเครื่อง อันนี้น่าจะเป็น10 กะละมังแล้วพี่ญาขายวันเนี้ย
โอ้โห หอมแล้วครับ
เนี่ยจะหมดอีกแล้วเนี่ยหอมไหมหอมค่าที่ไม่ต้องจ่าย
หอมมากเลย
จะขายแพงไปเพื่ออะไร
ครับ
เนี่ย หน้าตาดีไหม
หน้าตาดีมากเลย
ขายดีมากนี่ไง
โอ้โห
เนี่ยตัวเนี้ยก็ขายดี วันหนึ่งน่าจะเป็นร้อยร้อยโลนะหนังไก่จริงๆเลยนะ ไม่ใช่เศษหนังไก่นะนี่หนังไก่ซื้อทีนะ10,000
ชิ้นใหญ่ๆเลยครับ
กว่าบาท
โอ้โห
แล้วก็ขายวันเดียวหมด
หมื่นกว่าบาทมันเดียวหมด
เขาขายเก่ง อันนี้วันเป็นตันเหมือนกันขาย
เนี่ยฮะ วันเป็นตัน
ปูก็ปูเต็มกะละมังอะดูดิมีแต่ปูอะร้านเราปูทั้งนั้น
ครับ ปูทั้งนั้นเลย
นี่ดูดิ
นะ
ขายดีขายดีเพราะอะไรขายดีเพราะอะไร
ขายดีเพราะอะไรครับ
ของพี่ญา มีป้ายพี่ญาช่วย ของอร่อยด้วย
<laughs>
ของอร่อยด้วยค่ะ
ของอร่อยนะครับ
ง่ายใช่
ครับ
ที่นู่นเราขาย 5 วันแต่ที่นี่ขายทุกวัน
ที่นี่ขายทุกวันเลยไม่มีวันหยุด
ได้ ไม่หยุดเลย
ถ้าหยุดก็คือมาดูในเพจใช่ไหมครับ
ใช่มาดูในเพจเราจะประกาศวันหยุด
ครับเพจพี่ญาคนรุม
ใช่เพจพี่ญาคนรุมเข้ามาเลย
ครับ
ถ้าคนไหนมาไม่ถูกก็พิมพ์ว่าร้านพี่ญาคนรุมคลองสามมาตาม Google ได้เลย
ครับ
นะ
เบอร์โทรเลยนะครับ
เบอร์โทร 086-519-8252
ครับ
โทรได้ 8 โมงถึง 5 โมงเย็น
ครับ
นะ
8 โมง 5 โมงเย็นนะฮะ
แล้วบ้านเราไม่ได้มีอาชีพเดียวนะเราสอนกันอ่ะเราสอนเรื่อยๆมีอะไรมาใหม่เราก็สอน
มีกี่เมนูครับตอนนี้ที่ร้านพอนั่นได้ไหมฮะ
200 เมนูได้มั้ง
200 เมนู โอ้โห
เยอะน้ำพริกนี่ก็
คุณผู้ชม
ปาไปแล้ว30 เมนู
น้ำพริกนี่30 เมนูนะฮะ
ใช่ข้างบนน่ะคนซื้อน้ำพริกกันอยู่นะ
ครับ ไอ้น้ำพริก5 บาทนี่
ยังมี
ยังมีอยู่
ใช่
โอ้โหถูกมากเลยครับ
น้ำพริก 5 บาทนี่ลูกค้าซื้อไปขายกันสร้างรายได้อีกหนึ่งรายได้นะ
ครับ
มาบ้านเราเนี่ยได้หลายอาชีพ
ครับ
ไม่ได้มาแล้วอาชีพเดียวจบ
เลือกเอาเลย ครับ
มาได้เรื่อยๆอาชีพเรามาใหม่ๆแปลกๆมาเรื่อย
น้ำพริกเม็ดมะม่วงหมูแผ่น
มีน้ำพริกเม็ดมะม่วงหมูแผ่นปลาแผ่น ลูกชิ้นปลาระเบิด
ลูกชิ้นปลาระเบิด
แค่นี้ก็โอ้โหทำกันไม่หวั่นไหวแล้ว
โอ้โห
มาเรียนได้กับพี่ญาพี่ญาสอนทุกวัน
สุดยอด เมนูเยอะมากร้านนี้
เมนูไม่จบสิ้นนะ
ครับ
ขายกันไปเรื่อยๆโอ้
ไปครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ
อร่อยทุกเมนูร้านเรา อันนี้หมูกระจก เนี่ยหมูกระจกเนี่ย
อันนี้หมูกระจกนะครับ
อันนี้เป็นเมนูที่สร้างชื่อเสียงให้พี่ญาเลยนะ
เนี่ยนะฮะโอ้โห
เนี่ยสร้างชื่อเสียงให้พี่ญาเลยนะ
น่ารับประทานมากคุณผู้ชมมีเม็ดมะม่วง
และเม็ดมะม่วงเรานะไม่ใช่เม็ดเล็กนะเราใส่นะ
ครับ
ขายหมูกระจกโลละ250ใช่ไหม
อ่าฮะ
แต่เม็ดมะม่วงเนี่ยเราใส่โลละ350นะ
แพงกว่าน้ำพริกเหรอครับเนี่ย
พี่ญาเนี่ยอันไหนที่ทำให้น้ำพริกมีคุณภาพดีเราจัด
โอ้โห
เนี่ยดูเม็ดดินี่
วัตถุดิบแพงกว่าน้ำพริกอีกนะครับ
ถามว่าได้กำไรไหมได้น้อยแต่ได้ขายไง
ไม่น้อย ครับ
นี่ดูเม็ดดิ นี่
โอ้โหเม็ดสวยๆเลยนะฮะ
เม็ดนี่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะนี่
ไม่ได้เอาเม็ดแตกมานะครับ
ไม่เอาบางคนบอกว่าเอ้ยใส่น้ำพริกทำไมไม่เอาเกรดที่มันแตกๆมาใส่อ่ะ
ไม่เอา ครับ
ไม่เอาไม่ใส่ใส่เม็ดใหญ่
ไม่ใส่ ครับ
มาอันดับต่อไป
อันนี้ขายไงนะครับพี่
ขีด25
อ๋อขีด15โลละ 250
โอ้ มาอันนี้กุ้งเสียบกุ้งเสียบ
อันนี้น้ำพริกกุ้งเสียบ
กุ้งเสียบเราก็สุดยอด
โอ้โหมีเม็ดมะม่วงเหมือนกันนะครับ
เม็ดมะม่วงก็ใหญ่กุ้งโลละ800เนี่ย
กุ้งโลละ800น้ำ
กุ้งโลละ800มะม่วงโล 350 น้ำพริกขายอะไร
โอ้โห แพงกับน้ำพริกอีกครับเนี่ย
ใช่ไหม
โลละเท่าไหร่ครับ
ขายโล250ดูกุ้งนี่ดูกุ้งนี่ไอ้ไหม
ทั้งกุ้งทั้งเม็ดมะม่วงเลยครับ
นี่ดูกุ้งดูกุ้งเดี๋ยวจะตักให้ดู
โอ้กุ้งใหญ่นะฮะกุ้งใหญ่นะ
กุ้งเรากรอบมาก แล้วจะไปขายแพงทำไมล่ะ
อืม
ค่าที่ก็ไม่ได้จ่าย
ครับ
เนี่ยขายอยู่บ้านตัวเอง
ครับ
จะไปขายแพงทำไม นี่มา
ค่าที่ไม่จ่ายนะฮะไม่ขายถูกได้นะครับ
ค่าที่ก็ไม่ได้จ่ายเวลาฝนตกยิ่งขายดีเลยนะ
ครับ ครับ
ถ้าเป็นตลาดนัดฝนตกเจ๊งเลยนะ
เจ๊งเลย
นี่ฝนตกยิ่งขายดีหนัก
ครับ
เพราะว่ามันมีหลังคา
ครับ
เอาหนังไก่ดูหนังไก่ดิ
นี่น้ำพริกหนังไก่
นี่ดู
โอ้โห
เป็นไงหนังไก่
ครับ
หนังไก่ก็หนังไก่จริงๆเลยนะ
โล เท่าไหร่ครับ
ไม่ใช่เศษหนังไก่นะนี่หนังไก่
ชิ้นใหญ่ๆเลยครับ
ดูดิ
น่ารับประทาน
นี่ และโลอะไรน้ำพริกหนังไก่250
250เหมือนกัน
ถามว่าหนังไก่เดี๋ยวนี้ทอดยากไหมยาก
ครับ
แล้วแพงไหมแพง
เพราะว่ามันต้องใช้เวลานาน
ใช่แล้วเปลืองแก๊สไหมแก๊สก็แพง
แก๊สกระแพงอีก
แต่เรายังขายเท่าเดิม
ครับ
4 ปีที่แล้วเราขายโล250ตอนนี้ก็ยังขายเท่าเดิม
ราคาเดิม โอ
ราคาเดิม
้ ครับ
อันนี้มันไม่ได้กำไรใช่ไหมมันอาจจะไปได้กำไรตัวอื่น
โอ
เราคิดอย่างนี้
้ ครับ
ค่าที่ไม่ต้องจ่าย จะขายแพงไปเพื่ออะไร
ครับ
เนี่ย
นี่คุณผู้ชม
เราอ่ะจะมีเมนูมาใหม่ๆเรื่อยๆ
ครับกว่าจะถ่ายทุกเมนูน่าจะอิ่มก่อนนะครับเนี่ย
นี่อันนี้โล150นี่จะหมดกระมังแล้วเนี่ย
<laughs> กรอบหอม
วันนี้10กะละมังแล้วมั้งวันนี้
อันนี้อะไรครับ
เผาอินทรีย์ อันนี้น่าจะเป็น10กะละมังแล้วพี่ญาขายวันนี้
โอ้โห หอมนะครับ
เนี่ยจะหมดอีกแล้วเนี่ยหอมไหมหอมตักมานี่หอมเลยนะ
หอมมากเลยหอมมากเลย ครับหอมเลย
เนี่ยจะหมดกะละมังแล้วเนี่ยเห็นไหม
ครับ เมนูอะไรนะครับเนี่ย
อันนี้เผาอินทรีย์ขายดีขายดีมากอันเนี้ย
น้ำพริกเผาอินทรีย์
เขามาเหมาทีนึง400-500 โลเลยนะ
เนี่ยนะ
เขาซื้อไปขายไง
โอ้โห
เพราะพี่ญาขายถูกไงโล150อ่ะ
ครับ
นี่ไง คนไหนอยากมีอาชีพขายน้ำพริกไม่ต้องไปทำเอง
ครับ
พี่ญาทำให้
ครับ แล้วก็รับพี่ญาไปขาย
รับไปขายพี่ญา
ครับ
เพราะว่าอะไรพี่ญาน่ะทำให้ราคาถูกแล้วแล้วคุณภาพดี
ครับ ครับ
งานนี้อะไร นี่
พริกเผาเหมือนกันนะครับอันนี้เมนู
เผากุ้งเผากุ้ง
เผากุ้ง
เนี่ยเผากุ้งอันนี้
หอมมากเลยครับคุณผู้ชม ต้องเอาข้าวสวยมานะครับแบบนี้
เนี่ยแหละไข่ต้มใบหนึ่ง นี่อันนี้ลูกชิ้นตัวเนี้ยอันนี้ก่อนปลาสลิดตัวเนี้ยขายดีมาก
น้ำพริกปลาสลิด
หน้าตาดีไหม
หน้าตาดีมากเลย
ขายดีมากนี่ไง
โอ้โห
เนี่ยตัวเนี้ยก็ขายดี วันหนึ่งน่าจะเป็นร้อยร้อยโลนะ
เนี่ยนะฮะ
ผัดกันแบบ ร้อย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 โลอ่ะเนี่ยปลาสลิดเนี่ย
ครับ
ขายส่ง
ครับ
โลละ200 บาท
ขายส่งโล200 บาท
แล้วลูกค้าไปต่อยอดได้ขายขีด35 3 ขีด 100ก็ว่าไป
อืม
เนี่ย
ครับ
บางคนก็ซื้อไปขายเมืองนอกกันเนี่ย
ครับ
เนี่ย
เนี่ย
สวยมากเลยปลาสลิดเราดูดิ
ลูกค้าไปขายเมืองนอกเลยนะครับรับไป
อันนี้เก็บได้นาน
เก็บได้ประมาณ
โอ้เก็บได้ประมาณ 2-3 เดือนนะตัวเนี้ย
โอ้โห
ฮะ อันเนี้ยโล200อันเนี้ยโล250จ้า
เม็ดอะไรไม่รู้ครับ
เม็ดมะม่วงเอ้ยเม็ดทานตะวันอันนี้เมนูใหม่
เม็ดทานตะวัน โอ้โหน้ำพริกปลาระเบิด
เพิ่งทำได้ประมาณ1 อาทิตย์แต่ออเดอร์วันหนึ่งนะเป็นพันๆถุงอันเนี้ย
เนี่ยนะฮะ
น้ำพริกลูกชิ้นปลาระเบิด
โอ้โหไม่เหมือนใครครับ
ไม่มีใครเหมือนร้านเรานี่จะแบบ มันไม่เหมือนใครไง
แปลกมากไม่เคยเห็นเลยเมนูนี้
ลูกค้าบอกว่าเอ้ยวันนี้มาบ้านพี่ญาดีกว่าว่ะ จะมาดูว่าวันนี้จะมีออเดอร์อะไรลูกค้าจะคิดแบบนี้
ครับ
เนี่ย
อ๋อ
ลูกชิ้นปลาระเบิดคือ
เราปลาระเบิดไปทอดก่อน
มัน ใช่เอาลูกชิ้นปลาระเบิดไปทอด
ครับ
แล้วมาผัดเป็นน้ำพริก
ครับ
นี่ไงเมนูนี้ไม่มีใครเหมือน
โอ้โห
เชื่อได้เลยในประเทศไทยนี้ยังไม่มีใครขาย
ครับ
มีพี่ญาขายเจ้าแรก
โอ้โห
นี่เลย
เมนูนี้แปลกมากคุณผู้ชม
ไม่ได้แปลกอย่างเดียวแซ่บด้วย
จริงนะจริงเหรอครับ แม่
แซ่บเวอร์เลยแหละ
นี่ครับ
นี่ไอ้ยกไอ้บียกกะปิหอมมาไว้ตรงนี้เร็ว
มันกรอบ
บีเอ้ยบี อันนี้ปลาแซลมอน
กรอบมากครับ
ปลาแซลมอน
อร่อยเลยเมนูนี้แปลก
นี่อันเนี้ยขายดี
เมนูอะไรนะครับเมนูนี้
หมูผัดกะปิหอม
หมูผัดกะปิหอมนะครับ
นี่นะเมนูนี้สุดยอดแล้ว ถ้าไลฟ์สดทีนึงอ่ะไม่ทำจากพันถุงอ่ะ
โอ้โห
ถุงละครึ่งโลนะเราขายอ่ะ
ครับ
เนี่ยครึ่งโล125 บาท
ลูกค้านี่เข้ามาสั่งไม่ทันเลยครับแบบนี้
ใช่ลูกค้าต้อง F กันรัวๆเลยถ้าเมนูนี้ขึ้นไลฟ์สดเมื่อไหร่นะ
ครับ โอ้โห
คนจะดูเยอะมากนี่อันเนี้ย
คุณผู้ชม หอมนะครับหอมหอมเลย
หอม ตักมานี่หอมเลยไหม
หอมเลยครับ
เห็นไหม ของเราน้ำพริกเน้นอะไรรู้ไหมเน้นถึงเครื่อง
เครื่องถึงแน่นอน
อันนี้ ขายดีแน่นอนอันเนี้ย
ครับ
แล้วก็อันนี้อะไรแซลมอน
น้ำพริกแซลมอน
น้ำพริกแซลมอน โลละเท่าไหร่ทาย
250ได้ไหมครับ
200
ฮะโอ้โห200นี่เหรอฮะ
200 เออเนี่ยดูดิ
ปลาแซลมอนมันแพงนะครับ
โอ้เราก็เอาตรงที่มันไม่แพงนี่ตรงท้องมันไง
อ๋อท้องแซลมอน
ท้องมันมาทอดให้กรอบแล้วไปบดแล้วมาผัด
ครับ โอ้
มันอร่อยตรงท้องมันอร่อยนี่ไง
ครับ จะมีความมันเนาะ
ท้องมันโลละ100เดียวเอง
ครับ
มันไม่แพงหรอก
โอ้ 200 คุณผู้ชม
เราจะไปเอาเนื้อโลละ400-500โลละ1,000มาผัดทำไมล่ะ
ครับ
เนี่ยเห็นไหมสวย หน้าตาดีด้วยอร่อยด้วยอันนี้วัยรุ่นชอบ
ครับมันมีถั่วด้วยนะครับเนี่ย
วัยรุ่นชอบอันเนี้ย
โอ้
อันนี้อะไรไตปลาแห้ง
ใส่ปลาแห้งนะฮะ
โอ้ดูสีดิเป็นไง
นี่ครับ
เมนูนี้ก็ขายดีสุดเหมือนกัน
เนี่ยข้าวสวยร้อนๆเลยเมนูนี้
นี่สุดยอดเลยกุ้ยมานี่หอมเลย
ครับหอมเลย
หอมเวลาไลฟ์สดทีนึงก็เยอะนะ
เยอะเหมือนกัน
ไม่ต่ำจาก500ถุงเวลาพี่ยาไลฟ์อ่ะ
ครับ
เนี่ย ขายดีทั้งในออนไลน์ทั้งหน้าบ้านเดี๋ยวนี้เอาช้อนมาหน่อยลูกช้อน
ครับ ชิมไหมครับคุณผู้ชม
อร่อยอันเนี้ยรสเนี้ยเจ็บ เป็นไง
มันมีความเผ็ดนะครับ
หอมปลา
หอม หอมปลานะครับ อร่อยครับถ้าทานกับข้าวสวยนะครับแล้วก็มีผักแก้มหน่อยอร่อยเลยนะครับนี่เม็ดมะม่วง
โคตรใหญ่อ่ะ
โอ้โห
เนี่ย โลครึ่งโล160
เม็ดได้สวยเลยนะฮะ
เดี๋ยวนี้เม็ดเล็ก
ครึ่งโล160 ก็
ใช่เดี๋ยวนี้เม็ดเล็กเราไม่ขาย
ครับ
ขายแต่เม็ดใหญ่ เนี่ย
ตอนแรกนี่เอาเม็ดเล็กมาขายเม็ดครึ่งใช่ไหมฮะเม็ดซี่
เม็ดซีก พอเม็ดนี่มาขายลูกค้าไม่เอาแล้วเม็ดซีก
เอาเม็ดเต็มอย่างเดียวเลย
ใช่
โอ้
อันนี้วันเป็นตันเหมือนกันขาย
เนี่ยฮะ วันเป็นตัน
ทอดจะไม่ทันนะอันนี้ทอดนะไม่ใช่อบนะ
โอ้โห เอาทอดใช่ไหมฮะ
เราไม่ทอดร้านเรา
แล้วก็จะมีแบบนี้มีเปลือกด้วย
เอ้ยเราไม่อบมีเปลือกก็มีนี่ไง อันนี้เม็ดเผา มีหมดอะบ้านเราอะมีหมดอะใครมาใครอยากได้อาชีพมาต้องมาหาพี่ญา
ครับ
เนี่ย วัตถุดิบเรามีหมดแล้วเราส่งถูก
ครับ
เราส่งถูกถ้าคนไหนซื้อยกปี๊บเราก็จะลดลงมาอีก
ครับ
ลดลงมาอีก
โอ้
เอามาดูอันนี้
ไส้กรอก
ไส้กรอกนี่ไงอันนี้ก็คือ
ไส้กรอกอีสาน
ขายดีมากตัวเนี้ย
ครับ
ลูกค้าซื้อไปทอดขายเนี่ยถามคนนี้ดิ
โอ้ อันนี้
ซื้อไปทอดขาย
มาสั่งอันนี้เหรอครับ
นครปฐม
ปฐมค่ะ
มาไม่รู้กี่หนแล้ว บอกเขาไปดิ
มากี่หนแล้วครับที่นี่
จำนับไม่ถ้วนแล้ว
ไม่ทั่วแล้ว
มาจะนับไม่ถ้วนเหรอฮะ
จ้าดินแดงก็ไป
โอ้โห
แล้วเขาเช่าแท็กซี่มา1,000นะเวลาเขามาน่ะ
โอ้โหเหมาแท็กซี่มา
เขามาทีค่ารถ1,000
โอ้โห
เขาซื้อทีนะ10,000 กว่าบาท
โอ้โห
แล้วเขาขายวันเดียวหมด
หมื่นกว่าบาทวันเดียวหมด
เขาขายเก่งเขาไปขายหน้าโรงงานคนเนี้ย
โอ้ ครับผม
นี่ไงคุณทรงคุณเจียง
สุดยอดครับขายเก่งมาก
ขายเก่งคนนี้ขายเก่ง
ครับ วันละหมื่นกว่าบาทนี่ไม่ธรรมดานะฮะ
มาถึงซื้อซื้อซื้อไม่พูดสักคำ
ขนมสองโลแก้ม
ครับ
สั่งอย่างเดียว
สั่งอย่างเดียวเลย
ไม่เคยต่อ
ไม่เคยถามราคาเลยว่าเท่า
ครับ
ไม่ถามด้วยว่าพี่ยานี้เท่าไหร่อันนั้นเท่าไหร่ซื้ออย่างเดียว
ไหร่
รู้อยู่แล้วว่าร้านนี้ถูกอยู่แล้ว
ใช่
ไม่แพง
แล้วเขาอ่ะเป็นคนที่แบบว่าซื้อของง่ายมาก
ได้
ครับ
แล้วเขาซื้อง่ายเขาก็เลยไปขายง่ายไงเขาซื้อไปวันนี้10,000
ครับ
กว่าบาทพรุ่งนี้เช้าขายหมดแล้ว
อันนี้เป็นเมนูน้ำพริกปู
น้ำพริกปูกระตอยปูกระตอย
น้ำพริกปูกระตอยนะครับ
เนี่ย
นี่
ปูก็ปูเต็มกะละมังอ่ะดูดิมีแต่ปูอ่ะ
ครับ
เนี่ยดูดิ
ปูกระตอย
น้ำพริกที่อื่นถ้านี่น้ำพริกปูนี่ปูมีอยู่นิดเดียว
ครับ
ร้านเราปูทั้งนั้นเนี่ยดูดิ
ปูทั้งนั้นเลย นะฮะเดี๋ยวผมชิมบ้างนะครับ
อร่อยมากปูอ่ะ
มีความกรอบนะครับแล้วก็หอมเครื่องนะครับ
เอาตัวเดียวไม่พอ ไปตัว ปูเป็นตัว
มันจะมีความเค็มนิดๆนะครับหอมเครื่อง อร่อยคุณผู้ชม
นี่แล้วเราก็มีอะไรนะมีขนม
มีขนมด้วย
ขนมนี่เราขายแบบว่าบางคนเนี่ยนะ ทำขนมแล้วไม่รู้จะไปขายใครก็มาขายพี่ญาได้พี่ญาขายให้
ครับ ครับ
ไม่ได้ว่าขายเขาอย่างเดียวนะ FC อ่ะเขาเอาของมาฝากเราขายได้คนไหนอยากขายข้อง
โอ
แต่ว่าต้องทำให้ทันนะมาฝากพี่ญาขายพี่ญาขายดีนะอย่างเงี้ย เนี่ยเขาฝากขายพี่ญาใช่ป่ะ
ครับ
พี่ญาก็ขายให้
ครับ
คนไหนที่มีทำขนมอร่อยอ่ะมาฝากพี่ญาขายได้เลยเพราะเราขายให้ได้
ครับ ติดต่อมาทางเพจได้
ลูกค้าเราเยอะไง
ครับ
นี่ไง
อันนี้ขนมอะไรครับเนี่ย
โรตีกรอบอร่อยมากพี่ญานะสั่งเขาทีละ1,000
โรตีกรอบ
กล่องนะเนี่ย
20 บาทเหรอครับ
พี่ญาขาย20 บาทเองแล้วมันโคตรอร่อยเลยนะ
อ๋อ ครับ
1,000 กล่องนะขายวันเดียวก็หมด
เนี่ยนะฮะ
ไม่มีแล้วเนี่ย ลูกค้าซื้อไปเลยมันอร่อยมากเดี๋ยวให้ชิมเลยเอา ไอ้แก้วมึงจะปอกเสร็จไหมวันนี้
นะครับ ลูกค้าลองมาแล้วนะครับ
นี่ 20 บาท
<laughs> ยังไม่ชิม
เดี๋ยวให้ลูกค้าลองเลยหาว่าพี่ญาโกหกลูกค้าจัดเลย
ครับผม ให้ลูกค้าลองครับ
จัดเลยโคลานโคลาน
ว่ารสชาติเป็นไง
หาว่าพี่ญาโกหกนะมันอร่อยมาก ลองเลย
ต้องลองถึงจะรู้
เอาลองเป็นไง อร่อย
ไม่หวานมาก
20 บาทนี่แพงไหม
ครับ
อร่อยบอกแล้วว่ามันอร่อย
ครับผม
เอาใครยังไม่ได้กินมาเร็วๆคือมันโคตรอร่อยเลยโรตีกรอบเนี่ย
นี่ นี่มีทั้งอาหารคาวอาหารหวาน
ใครเนี่ยนี่ส่งมาจากต่างจังหวัดไหมพี่ญาขายบางคนก็ไม่มาเองนะ
<laughs> ไม่มาเอง
ส่งมา
กล้วยใช่ไหมครับอันนี้
กล้วยม้วนธรรมชาติอันนี้กล้วยสำหรับคนรักสุขภาพ
กล้วยม้วนธรรมชาติ ครับไม่มีน้ำตาลไม่มีอะไร
ไม่มีน้ำตาลเนี่ย
ครับ เป็นกล้วยธรรมชาติเลย
ทองม้วนเขาก็ส่งมาขายนี่
35 บาท ทองม้วน
โอ้เยอะแยะมากมาย นี่แล้วก็มีขนมอันนี้ขึ้นเชลฟ์ไม่ทันเลยนะ
ครับ
เนี่ยขึ้นเชลฟ์ไม่ทันขนมพวกนี้กรอกไม่ทันอ่ะ
โอ้
เนี่ย
เยอะแยะไปหมดเลยครับ
พี่ญาน่ะขายส่งไง
ครับอันนี้ร้านนี้อะไรครับเนี่ย
อันนี้ เยลลี่สตอ
เยลลี่สตรอเบอรี่
ขนมเราก็มีส่งอันเนี้ยแอลมอนด์
โอ้นี่
มีหมด
คุณผู้ชมอร่อยมากแอลมอนด์เนี่ย
แอลมอนด์อร่อยร้านเราขายไม่แพงเขาขายโลละ500เราขาย350
ครับ ครับ ถูกกว่า
มีหมดอ่ะ เนี่ยพวกขนมเนี่ยขึ้นเชลฟ์ไม่ทันผัดกันแบบวันหนึ่งเป็น10กะละมังอันเนี้ย
ร้านอื่น โอ้โหคุณผู้ชม
หนูยกไปตรงนู้นแล้วปิดถุงด้วยลูก
อร่อยมากเลยเมื่อกี้ชิมแล้วครับ
ปลาระเบิดเนี่ยสมชื่อ
กรอบ กรอบหอมเครื่องนะครับ
หอมเครื่องเราผัดกันวันหนึ่งเป็น10กะละมัง
อืม โอ้โห
ไอบีเอ้ยบียกไปไว้ตรงนู้นลูกแล้วปิดถุงด้วยลูก
สุดยอดครับเมนูนี้อร่อย
น้ำพริกนี่ผัดกันน่าจะเป็นวันละร้อยกะมัง
ครับ
เป็นร้อยกะมังนะบ้านเรา
เป็นร้อยกระมังเลยนะฮะ
ผัดขายส่ง
ครับ
คนไหนจะขายน้ำพริกอะไม่ต้อ
ครับ
งทำเองมาหาพี่ญา
ครับ มาพิยาเลย
ใครอยากจะซื้อเป็นกระปุกเราก็มี
นี่
เป็นกระปุกเราก็ทำไม่ได้
เป็นกระปุกครับ
เป็นถุงเป็นกระปุกเป็นโลมีหมดบ้านเรา
อืม
แต่ไม่หมด เขาซื้อไปขายขายวันเดียวหมดตัวเนี้ย
ยังไม่หมดอีกเหรอครับ
ยัง คนส่วนใหญ่ก็จะมาซื้อไปขายทั้งนั้นแหละบ้านเราอ่ะไม่ได้ส่วนใหญ่ซื้อไปขาย
ครับ โอ้ นี่ยังไม่หมดนะฮะ
เยอะแยะ
คุณผู้ชม ซื้อทีเป็นหมื่นๆนะครับ
โอ้ คนซื้อ หลายหมื่น
ครับบางคนก็หลายหมื่น
เขาซื้อไปขายไง
ครับ
บางคนก็มีอาชีพอยู่แล้วแล้วไปขายเสริม
ครับ
บางคนก็มีร้านข้าวอยู่แล้ว ซื้อไปวางคู่กัน
อืม
อ้าวนี่วันนี้คนนี้ซื้อหมดไปเท่าไหร่
8,000 กว่าบาทกัน
8,000 กว่าบาทวันนี้
8,000 กว่าบาท
เขาขายแค่วันเดียวหมด
จ้า
ครับ
ค่ารถมาก็1,000 กว่าแล้ว
โอ้โห
ได้กำไรเท่าไหร่ได้บอกก็ได้ไหม
ไม่ได้คิดแต่ว่าคือบางทีขายกับลูกชิ้นมันปนกันไป
ซื้อไปขายไป
ครับ
อย่างเงี้ย
เขาไม่ได้คิดเยอะได้ขายของ
ครับ
อ๋อโอ้นี่ มานี่เหรอ
อันของพี่วันนั้นซื้อ
โอ้คนนู้นซื้อเป็น100 โล
8
ไส้กรอก
80 โล
ไส้กรอก80 โล
นู่นคนนู้น
โอ้โห
เสื้อลายน่ะ
ครับ
ขายดี
เอาไปยกของส่งลูกไป
มันอร่อย
ค่ารถแท็กซี่ก็เป็นพันแล้วเข้ามา
เปรี้ยวแต่ก็ไม่เขาบอกว่ามันเปรี้ยวแต่ว่าไม่เปรี้ยวนะ
นี่ไส้กรอก ไส้กรอกอีสาน
มันอร่อย
อร่อย
อันนี้แบบเปรี้ยวนะครับ
มันมีแต่หมู
เนี่ย บอกก็ดิคนไหนอยากมีอาชีพขายไส้กรอกมาหาเรา บอกก็ดิ
จ้าใครอยากมีอาชีพนะคะมาหาพี่ญานะคะมีไส้กรอกนะคะอีสานอร่อยค่ะ
อร่อยขาย
ครับ
ขายดีค่ะ
ดีขายง่ายขายไว
5 บาทไม่แพง
อืม ครับผม
เนี่ย
มาจากไหนครับผม
หนองแขมค่ะ
หนองแขม
มาจากหนองแขม
ค่ะ
โอ้มาซื้อเมนูอะไรครับวันนี้
โอ้ก็ซื้อเยอะซื้อหลายอย่าง
ยังไม่ได้คิดตังค์ซื้อเยอะ
ซื้อทีนึงเป็นหมื่นกว่าบาทซื้อไปขาย
ยังไม่ได้คิดตังค์ด้วย โอ้โห
แล้วขายดีขายดีเพราะอะไรขายดีเพราะอะไร
ขายดี
ขายดีเพราะอะไรครับ
ขอพี่ญา มีป้ายพี่ญาช่วย
ของอร่อย
<laughs>
ของอร่อยด้วยค่ะแล้วขาย
ด้วย
ของอร่อยนะครับ
ง่ายใช่
ครับขายง่าย
นี่มา4 ครั้งแล้ว
ครับโอ
ประมาณ 4-5 ครั้งแล้ว
้ มา 4-5 ครั้งแล้วนะโอ้
ไปวางปุ๊บเดียวเขาบอกหมดแป๊บเดียวหมด
ครับโอ้โหวางไม่ได้เลยวางหมดวางหมดนะ
วางหมด
วางหมดจริงๆค่ะ
ใช่ คนแย่งกันซื้อเลยอ่ะ
<laughs> ครับ
อันนี้เขาบอกว่าเป็นอาชีพที่ง่ายที่สุดแล้วในชีวิตเนี้ย
ใช่ขอพี่ญาขอไส้กรอก
ง่าย
โอ
พี่ญาได้แน่
ได้กำไร้แน่
ได้กำไรแน่
ได้แน่
พูดพร้อมกันเลยเห็นไหม
ๆครับ
ๆได้จริงแน่
ขายอยู่แถวไหนบอกก็ดีลูกค้าจะได้ตามไปซื้อ
ตลาดหนองแขม ศูนย์การค้าหนองแขม 81/1
อืมหนองแขม เขตอะไรนะ
เขตอะไร
81/1
81/1
ค่ะ
ขายบนห้าง
ขายหน้าตลาด
หน้าตลาดเลยนะ
เป็นตลาดหนองแขม
วัดเช้า
เช้า
เช้าใช่ไหมฮะ
ค่ะขายเช้า
คนไหนอยากกิน
อืม
ค่ะ
ของพี่ญาก็ไปเลือกสองคนนี้ก็ได้
ครับ
ไม่ต้องมาหาพี่ญาไปหาสองคนเนี้ย
ครับโอเคขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
ครับ
ปักหมุดมาร้านพี่ญาคนลุมคลองสาม
อ่าพี่ญาคนรุมคลองสามนะ
ก็เห็นรูปพี่ญาอยู่บนตึกอ่ะเห็นปะ
ครับตึกใหม่นะครับเป็นตึกใหม่จะมองเห็น
ใช่ ขายยังไม่ได้ปีเลยเนี่ย ขายไม่ได้ปีนะเนี่ย
ตึกเนี่ยนะฮะ
เพิ่งจะเปิด
โอ้เราสร้างมากี่ล้านครับตึกนี้ครับ
นะ
กี่ล้านครับตึกเนี้ย
โอ้ ฮะ
ร้องโฮเลยนะฮะ
12 ล้านมั้ง
3-4 ล้านต่อเติมอีกประมาณ 14 ล้าน
ต่อ
14 ล้านเหรอครับ
ผ่อนกู้เขา
โอ้โห
ผ่อน
ใช่เหรอฮะ
จ่ายเงินสดค่ะ
น่าจะซื้อเงินสดนะครับ
ผ่อนเดือนนึงก็หลายบาทอยู่นะ ยังไม่ได้ปีเลยแต่เราขายดีเห็นป่ะเขาบอกว่าโอ้ยมันพี่ญาอยู่ดินแดงเขาบอกทำเลดีใช่ไหมถึงขายดีอะ
ครับ ทำเลยดีครับ
ที่เนี่ยมันทำเลดีที่ไหน
ครับ
มันอยู่ในหลืบ
ครับใช่
อยู่ชานเมือง
อยู่ในป่า
ร้านลับนะครับเนี่ย
นะ
ร้านลับครับร้านลับ
ร้านลับยังมีคนมารุมอ่ะคิดดูดิ
ครับยังมีคนมารุมอีก
เหมือนที่พี่ญาบอกอะของอร่อยและถูกอยู่ที่ไหนคนก็ตามไป
ใช่ครับ
ของเราร้านลับแล
ร้านลับแล
มันไม่ได้อยู่ทำเลดีนะแถวเนี้ย
ร้านลับแลนะครับ
พี่ญาเคยไปอ่านคอมเมนต์บางคอมเมนต์ก็บอกว่าโอ้ยพี่ญาอยู่ทำเลดีเลยคนเลยซื้อเยอะ
ครับ
ที่ตลาดดินแดงอะนะ
ครับ
แต่พอพี่ญามาเปิดที่นี่คนก็ซื้อเยอะเหมือนเดิม
รับกว่าที่นู่นอีก ครับ
<laughs> คนไหนถ้าอยากมีอาชีพให้มาหาพี่ญานะ เพราะพี่ญารู้ว่าการที่เราจะไปเริ่มต้นใหม่แต่ละอย่างเนี่ยมันต้องใช้เงินใช่ไหม
ครับ
แล้วมันใช้อะไรรู้ไหมมันต้องใช้แบบว่า คือทดสอบกันขาดทุนแล้วขาดทุนอีกอ่ะ พี่ญาเข้าใจถึงคนที่เป็นแม่ค้าเริ่มต้นใหม่อะนะ
ครับ
กว่าจะลงตัวเนี่ยมันยากใช่ไหมแต่ว่ามาบ้านเราเราสอนจนเป็นน่ะ
อืม
แล้วเราก็จะแนะนำว่าต้องไปขายแถวไหน แถวไหนเหมาะกับอะไรเราจะบอกหมดเลยเพราะเราไม่อยากให้เขาพลาดไง
ครับ ครับ
เพราะพลาดมันก็คือเงินขาดทุนใช่ไหมล่ะ อันนี้มาบ้านเราไม่มีพลาดแน่นอน
ใช่ครับ อืม
ไปพี่ญาก็ฝากร้านไว้ด้วยร้านพี่ญาคนรุมคลองสามอะนะเพิ่งเปิดใหม่เปิดได้8
ครับ
เดือน
ครับ
เปิดได้8 เดือน ก็ขายดีนะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าทำเลดีนะแต่ขายดี
ทำเลไม่ดีแต่ขายดี
ใช่ทำเลไม่ดีแต่ขายดี
ครับ
เพราะเราขายไม่แพง
ครับ
แล้วเราให้อาชีพ เราจะสอนเขาด้วยว่าต้องไปขายแบบไหนถึงจะได้กำไรดีอะไรอย่างเงี้ย เราไม่ได้ขายอย่างเดียว
ครับ
เราให้ความรู้เขาด้วย คนไหนอยากได้อาชีพก็มาเลยคนไหนตกงานอยู่หรืออยากมีอาชีพเสริมมาได้เลย
ครับ
บ้านพี่ญาเปิดทุกวันไม่ปิดเลย
กี่โมงถึงกี่โมงนะครับพี่
เปิดตั้งแต่8 โมงเลิก5 โมงเย็น
8 โมงถึง5 โมงเย็นนะครับมากันได้ไม่มีวันหยุดนะครับที่นี่
ไม่หยุดพี่ญาไม่หยุด
ครับ ครับ
ถ้าพี่ญาไม่อยู่ก็ลูกน้องอยู่สอน
อืมครับผมได้เลยโอเค
นะ โอเค
โอเคขอบคุณพี่ญามากเลยนะครับครับผมครับสวัสดี
จ้าขอบคุณจ้า